ค่ะสำหรับกลุ่มของดิฉันนะคะ จะมานำเสนอในหัวข้อของการพัฒนาพื้นที่ดินเปรี้ยวจัดแบบบูรณาการเพื่อการเกษตรในพื้นที่ตำบลแหลม อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
เป็นกรณีศึกษาของพื้นที่ดินเปรี้ยวจัดในภาคใต้ของเรานะคะ เพื่อทำการเกษตรในระบบการปลูกพืชแบบต่างๆ ทั้งระบบที่ลุ่มและที่ดอนค่ะ ค่ะ และจากการศึกษานะคะ ได้สรุปถึงวิธีการในการปรับปรุงพื้นที่ดินเปรี้ยวจัดรวมถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้น พร้อมแนวทางการแก้ปัญหาไว้ดังนี้ค่ะ เออในดินเปรี้ยวจัดนี้นะคะ เราจำเป็นต้องใช้วัสดุปูนเพื่อปรับระดับความเป็นกรดด่างของดินนะคะ และลดความรุนแรงของธาตุที่เป็นพิษต่อพืชค่ะ การใช้หินปูนบดนะคะ ในการปรับสภาพดินนะคะ เป็นวัสดุปูนที่เหมาะสมในการใช้ในท้องถิ่นของเราค่ะ เนื่องจากมีราคาถูก มีประสิทธิภาพในการปรับสภาพดิน และส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืชค่ะ ค่ะ และจากการศึกษานะคะทำให้เกษตรกรนะคะ มีการยอมรับและมีความรู้ความเข้าใจในการใช้วัสดุปูน เพื่อปรับสภาพความเป็นกรดของดินและน้ำเพิ่มมากขึ้นค่ะ ค่ะ การปรับสภาพของดินเปรี้ยวให้เหมาะสมต่อการเกษตรนั้นนะคะ ต้องใช้ร่วมกับปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆนะคะ ทั้งปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยเคมีนะคะ และซึ่งในท้องถิ่นของเรานะคะ มีความเหมาะสมในการใช้ปุ๋ยคอกค่ะ ต้องและต้องมีการปรับโครงสร้างของดิน โดยเฉพาะผิวหน้าดินอย่างสม่ำเสมอค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เนื่องจากพื้นที่เป็นเขตอาศัยน้ำฝนนะคะ เราต้องคำนึงถึงช่วงเวลาเหมาะสมในการเพาะปลูกแต่ละชนิดร่วมด้วยค่ะค่ะ ดินเปรี้ยวจัดนี้นะคะ เป็นดินที่มีปัญหาชนิดหนึ่งนะคะ โดยปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นเป็นปัญหาทั้งทางเคมีชีวภาพและกายภาพของดินค่ะ การทำการเกษตรในพื้นที่ดินเปรี้ยวจัดนะคะ จะทำให้การเจริญเติบโตและการให้ผลผลิตที่ต่ำเมื่อเทียบกับดินทั่วๆไปค่ะแนวทางการแก้ไขปรับปรุงดินเปรี้ยวในภาคใต้ในปัจจุบันนะคะ ควรมีมาตรการการแก้ไขที่เป็นระบบและกระทำอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยพิจารณาข้อมูลต่างๆ ทั้งต้องความต้องการในการใช้ประโยชน์ของพื้นที่นั้น ควรพิจารณาข้อมูลฐานอื่นๆประกอบด้วยนะคะ เช่น แหล่งน้ำชลประทาน การคมนาคม สภาพสังคมท้องถิ่น แรงงานในการทำการเกษตร แหล่งเงินทุน และปัจจัยการผลิตต่างๆค่ะ
ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์นะคะ ข้อแรกเพื่อศึกษารวบรวมข้อมูลทางวิชาการ ตลอดจนคุณสมบัติทางกายภาพ เคมี และชีวภาพ และสภาพของดินเปรี้ยวจัดในภาคใต้ ข้อที่สองนะคะ เพื่อรวบรวมแนวทางการใช้ประโยชน์ในการเกษตร ข้อที่สามนะคะ รวบรวมและวิเคราะห์แนวทางการจัดการปัญหาดินเปรี้ยวค่ะ อุปกรณ์และวิธีการ หนึ่ง วิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานจากการทดลองวิจัย เอกสารทางวิชาการ บทความและคู่มือค่ะ สอง รวบรวมวิเคราะห์ผลการทดลองวิจัยต่างๆ สาม วิเคราะห์ข้อมูลและจัดทำรายงาน ผลการศึกษา เมื่อมีการระบายน้ำออกจากดินเลนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นดินแข็ง ตะกอนถูกสะสมในรูปของไพไรต์และจะถูกออกซิไดซ์ทำปฏิกิริยากับออกซิเจน ในระยะแรกเริ่มนะคะ เอ่อจะเกิดการพัฒนาที่น้อยกว่า ส่วนในระยะที่ใกล้สมบูรณ์หรือว่าสมบูรณ์นะคะ จะเกิดการพัฒนาการที่มากกว่าค่ะ โดยดินเปรี้ยวนะคะจะจัดเป็นดินเลนที่มีลักษณะเป็นสีเทาปนน้ำเงินนะคะนังหากยังไม่มีการพัฒนาชั้นดินจะมีค่า พี เอช หกจุดห้า และเมื่อปล่อยให้แห้งทิ้งไว้ประมาณ แปด สัปดาห์นะคะ จะทำให้ดินเนี่ยเป็นกรดจัด จะมีค่า พี เอช น้อยกว่าพื้นที่ในภาคใต้นะคะ
สี่
ถูกแบ่งออกเป็น สาม พื้นที่ค่ะ หนึ่ง พื้นที่ราบลุ่มต่ำน้ำทะเลท่วมถึงเป็นประจำ สอง พื้นที่ราบลุ่มต่ำน้ำทะเลเคยท่วมถึงมาก่อน และ สาม พื้นที่พรุสำหรับความเหมาะสมของดินนะคะ
สำค่ะ
ชุดดินที่มีความเปรี้ยวจัดในภาคใต้นะคะ ไม่เหมาะสมต่อการปลูกพืชเศรษฐกิจต่างๆ ทั้งในสภาพที่เป็นพื้นที่ลุ่มและพื้นที่ดอนค่ะ โดยปัญหาและอุปสรรคต่างๆ มีดังนี้ หนึ่ง เนื่องจากดินเป็นดินที่มีความเป็นกรดจัดมาก พี เอช น้อยกว่า สี่ นะคะ ทำให้เป็นพิษต่อพืช สอง คุณภาพน้ำเนี่ยไม่เหมาะสมต่อการทำการเกษตรและการบริโภค สาม พืชที่สามารถปลูกได้ในพื้นที่นี้นะคะ จะจำหน่ายได้ในราคาต่ำ และ สี่ เกษตรกรในพื้นที่นะคะ ยังขาดเงินทุนและความรู้ในการจัดการแก้ไขกับปัญหาดินเปรี้ยว สำหรับผลกระทบนะคะ หนึ่ง ด้านการเกษตร พืชที่สามารถปลูกได้เนี่ยมีความจำกัดมาก และให้ผลผลิตต่ำค่ะ สอง ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ เมื่อหากเมื่อเรามีการวางแผนที่จะพัฒนาพื้นที่ ถ้าวางแผนไม่เหมาะสมแล้วเนี่ยจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของป่าชายเลนนะคะ ทำให้เป็นการทำลายแหล่งขยายพันธุ์ของสัตว์น้ำ สาม นะคะ ผลกระทบด้านเศรษฐกิจค่ะ เนื่องจากสามารถ เนื่องจากพืชที่ปลูกได้เนี่ยจำกัดการปลูกนะคะ แล้วก็ให้ผลผลิตที่มีค่าตอบแทนต่ำมากค่ะ
แนวทางการจัดการพื้นที่ดินเปรี้ยวเพื่อการเกษตรนะคะ หนึ่ง การจัดการด้านดินค่ะ โดยการยับยั้งชะล้างความเป็นกรดและสารพิษต่างๆในดินออกไปค่ะ และเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดินค่ะ สอง การจัดการด้านน้ำนะคะ ควบคุมระดับน้ำใต้ดิน ป้องกันการเกิดกรดกำมะถัน หรือการใช้น้ำชะล้างสารพิษค่ะ สาม การจัดการด้านพืชค่ะ โดยวิธีเลือกพืชที่ทนกรดหรือทนต่อการขาดธาตุอาหารบางชนิด หรือการปรับเปลี่ยนระบบการปลูกพืชค่ะ สี่ การปรับสภาพพื้นที่นะคะ โดยจะขึ้นอยู่กับชนิดพืชที่จะปลูกค่ะ ซึ่งโดยทั่วไปมีอยู่สองวิธีนะคะ หนึ่ง การปรับสภาพผิวหน้าดินค่ะ โดยจะใช้ในการทำนาค่ะ สอง การยกร่องปลูกพืชค่ะ การขุดร่องลึกเพียงแค่ระดับดินเลนค่ะ โดยทั่วไปความลึกไม่เกิน หนึ่งร้อย เซนติเมตรค่ะ การวิเคราะห์สภาพพื้นที่ตำบลแหลม อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ความเป็นอยู่ของชุมชนค่ะ ประชาชนส่วนใหญ่ของชุมชนประกอบอาชีพทางเกษตรนะคะ อาชีพหลักคือการทำนาหรือปลูกไม้ผล และ พืชผักอายุสั้นต่างๆค่ะ ลักษณะภูมิอากาศนะคะ โดยจะมีสองฤดูคือฤดูฝนและฤดูร้อน ฤดูฝนจะเริ่มต้นตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงมกราคมค่ะ ส่วนฤดูร้อนเริ่มตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายนค่ะ จากการวิเคราะห์สภาพสมดุลของน้ำเพื่อการเกษตร สรุปได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ไม่ควรทำการเพาะปลูกหรือหว่านเมล็ดพืชในระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายน จะเป็นช่วงที่อากาศแห้งแล้งและร้อนค่ะ สอง ในช่วงที่เหมาะในการปลูกพืชหรือหว่านเมล็ดพืช จะอยู่ระหว่างเดือนกันยายนถึงมกราคมค่ะ ข้อมูลดินและการใช้ประโยชน์ที่ดิน คลองตำบลแหลม อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ มีป่าบึงหรือป่าพรุ ดินส่วนใหญ่เป็นดินเปรี้ยวจัด หรือมีศักยภาพเป็นดินเปรี้ยวจัดค่ะ ส่วนการใช้ประโยชน์นะคะ จะเป็นการทำนาหว่าน นาหว่านนาร้าง และการปลูกพืชผลไม้ค่ะ การพัฒนาพื้นที่ดินเปรี้ยวจัดแบบบูรณาการเพื่อการเกษตรนะคะ จากการใช้ประโยชน์ที่ดินของเกษตรกรดินมีปัญหา เป็นดินเปรี้ยวจัดค่ะ ได้มีการศึกษาวิจัยใช้วัสดุปูนชนิดต่างๆ รวมถึงทดสอบผลงานวิจัยที่เคยกระทำในพื้นที่ดินเปรี้ยวจัด และในพื้นที่อื่นค่ะ และได้ผลเป็นที่น่าพอใจค่ะ การพัฒนาพื้นที่ปลูกข้าวค่ะ การจัดการด้านดินนะคะ ควรมีการปรับระดับพื้นที่ให้มีความสม่ำเสมอ และใช้วัสดุปรับสภาพดินต่างๆค่ะ การจัดการด้านน้ำนะคะ การแช่ขังน้ำไว้ในนาและระบายออกจะสามารถลดความเป็นกรดและสารพิษ รวมถึงเสริมสร้างประสิทธิภาพของวัสดุปูนให้เพิ่มขึ้นค่ะ การเลือกใช้พันธุ์ข้าวที่เหมาะสมนะคะ การใช้พันธุ์ข้าวที่มีความทนทานต่อการเป็นกรดและสารพิษต่างๆ จะช่วยลดค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงดินได้มากค่ะ
การพัฒนาดินเพื่อปลูกไม้ผลนะครับ การพัฒนาดินเพื่อปลูกไม้ผลเนี่ยต้องมีการดำเนินการต่างๆในนี้นะครับหนึ่งก็คือทำคันล้อมดินเพื่อเพาะปลูก สอง ยกร่องแนวกันดิน สาม ลดความเป็นกรดและสารพิษต่างๆดินในดิน และก็สี่ก็คือปรับปรุงความอุดมสมบูรณ์ของดิน ก็ข้อควรระวังในการปลูกพืชไม้ผลที่มีดินเปรี้ยวจัดเนี่ยก็คือ หนึ่งก็คือมีการเตรียมหลุมที่ขนาดใหญ่กว่าการปลูกกับดินทั่วไป แล้วก็หลังจากปรับสภาพดินในวัสดุปูนควรทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วันก่อนการปลูก แล้วก็ต้องมีการปรับสภาพน้ำภายในร่องให้เหมาะสมก่อนให้ปลูกพืชนะครับ แล้วก็ควรใช้วัสดุคลุมดินด้วยกรณีปลูกพืชละมุดนะครับ ได้มีการศึกษาระหว่างระหว่างวัสดุดินปูนสองชนิดได้แก่ไดโลไมต์และก็ดินปูนป่นนะครับ โดยกำหนดอัตราการปลูกไว้ที่ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า สอง แล้วก็ตันต่อไร่นะครับ พบว่าวัสดุดินปูนทั้งสองชนิดเนี่ยในอัตรา สอง ตันต่อไร่ทำให้ความสูงและก็ขนาดของต้นละมุดนะครับดีที่สุด โดย พี เอช หลังการทดลองอยู่ที่ สี่จุดแปดห้า ถึง หกจุดเจ็ดสาม ครับ แล้วก็กรณีปลูกกระท้อนพันธุ์ปุยฝ้ายนะครับ ได้ศึกษาการ ใช้ปริมาณปูนบดในอัตรา ศูนย์จุดห้า หนึ่ง หนึ่งจุดห้า และก็ สอง ตันต่อไร่ โดยมีตำรับตรวจสอบที่ไม่ใช้วัสดุดินปูนแล้วก็สารเคมีเลยนะครับ พบว่ากระท้อนที่มีการใส่ปูนบดเนี่ยสูงกว่าตำรับตรวจสอบ ยี่สิบ เซน และการใช้เพียง ศูนย์จุดห้า ตันต่อไร่เนี่ยเพียงพอต่อการปรับสภาพดิน แล้วก็ค่า พี เอช หลังจากการทดลองครับอยู่ที่ ศูนย์ ห้าจุดเก้า ถึง หกจุดเจ็ด ครับ ต่อไปนะครับก็เป็นกรณีศึกษาการปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ซึ่งได้ศึกษาการใช้ปริมาณหินปูนบดในอัตรา ศูนย์จุดห้า หนึ่ง หนึ่งจุดห้า และก็ สอง ตันต่อไร่ โดยมีตำรับตรวจสอบที่ไม่ใช้วัสดุปูนและก็ปุ๋ยเคมีนะครับ ทำให้การเจริญเติบโตทางลำต้นของมะพร้าวดีกว่าในตำรับตรวจสอบที่ไม่มีการใช้หินปูนอย่างชัดเจน และพบว่าการใช้ปุ๋ย ศูนย์จุดห้า ตันต่อไร่เนี่ยไม่สามารถยกระดับค่า พี เอช ให้สูงขึ้นได้เลย ต่อไปนะครับเป็นการพัฒนาพื้นที่ปลูกพืชผักหรือพืชไร่อายุสั้นนะครับ ซึ่งการปลูกพืชผักหรือพืชไร่อายุสั้นเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยมีอยู่สองแบบก็คือ แบบแรกนี่ก็คือการปลูกพืชไร่อายุสั้นร่วมกับการปลูกข้าว แล้วก็แบบที่สองก็คือการปลูกพืชไร่อายุสั้นตลอดปี กรณีศึกษาการปลูกพริกขี้หนูนะครับ โดยศึกษาโดยใช้หินปูนบดอัตรา หนึ่ง และ หนึ่งจุดห้า ตันต่อไร่ ร่วมกับการใช้ปุ๋ยเคมีสูตร หก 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 สิบสอง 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 หรือ สิบสี่ สิบสี่ แปด เอ็น พี เค พร้อมปุ๋ยหมักอย่างละ หนึ่ง ตันต่อไร่ ส่วนปุ๋ยเคมีแบ่งใส่ สอง ครั้ง เริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตประมาณ เก้าสิบ วันหลังจากย้ายปลูก แล้วก็เก็บผลผลิต สี่ เดือนหลังจากนั้นครับ ซึ่งการใช้หินปูนบด หนึ่งจุดห้า ตันต่อไร่ ให้ผลผลิตดีกว่าการใช้หินปูนบดอัตรา หนึ่งจุดห้า ตันต่อไร่ ร่วมกับปุ๋ยเคมีอัตรา สิบสี่ สิบสี่ สิบแปด เอ็น พี เค ต่อไร่ ซึ่งพริกขี้หนูเนี่ยให้ผลผลิตที่รองลงมาได้แก่การให้หินปูนบดอัตรา หนึ่งจุดห้า ตันต่อไร่ ร่วมกับปุ๋ยเคมีอัตรา สิบสอง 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 และก็ หก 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 ต่อไร่ ซึ่งปุ๋ยบด หนึ่งจุดห้า ตันต่อไร่เนี่ยยกระดับค่า พี เอช สูงมากกว่าปูนบดอัตรา หนึ่งจุดศูนย์ ตันต่อไร่
มานะคะก็จะเป็นการสรุปผลงานค่ะ ในพื้นที่ดินเปรี้ยวจัดแห่งนี้นะคะจำเป็นที่จะต้องใช้วัสดุปูนค่ะ เนื่องจากว่าเป็นการปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่างของดินนะคะ และลดความรุนแรงของธาตุที่เป็นพิษต่อพืชด้วยค่ะ หินปูนบดนะคะ เป็นวัสดุที่เหมาะสมในท้องถิ่นนี้ค่ะ เนื่องจากว่ามีความถูกนะคะ แล้วก็มีประสิทธิภาพในการปรับสภาพหน้าดิน และส่งผลต่อการเจริญเติบโตและให้ผลผลิตต่อพืชค่ะ ถัดมานะคะในการปรับสภาพพื้นที่ดินเปรี้ยวสำหรับการเกษตรนะคะ จำเป็นที่จะต้องใช้ปุ๋ยหลากหลายชนิดค่ะ ก็คือปุ๋ยอินทรีย์หลากหลายชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก รวมทั้งปุ๋ยเคมีในปริมาณที่พืชแต่ละชนิดต้องการค่ะ เพื่อปรับโครงสร้างและเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของนี้นะคะ เหมาะสมที่จะใช้ปุ๋ยคอกค่ะ เพราะหาได้ง่ายนะคะ และต้องมีการปรับโครงสร้างและผิวหน้าดิน เพื่อให้น้ำนะคะ สามารถซึมได้อย่างเหมาะสม และเป็นการชะละลายสารพิษออกจากพื้นที่ด้วยค่ะ ค่ะ ส่วนแหล่งน้ำในพื้นที่ดินเปรี้ยวนะคะ ควรจะมีการปรับสภาพความเป็นกรดของน้ำด้วยวัสดุปูนค่ะ เพื่อเป็นการใช้ประโยชน์เพื่อการเกษตรนะคะ เพราะอยู่ใน ที่อาศัยน้ำฝนนะคะจำเป็นที่จะต้องมีแหล่งน้ำสำรองนะคะ ไว้ใช้ในฤดูแล้งค่ะ เกษตรกรนะคะมีการยอมรับว่าวัสดุปูนนี้นะคะ สามารถเพิ่มผลผลิตข้าว และให้ผลผลิต พืชและผลผลิตผลไม้ต่างๆนะคะ เกษตรกรเนี่ยจึงเกิดการพัฒนานะคะ และเกิดการเรียนรู้นะคะ ในการใช้ประโยชน์จากวัสดุปูนค่ะ ในการแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยว มากขึ้นด้วยค่ะนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของวิจารณ์ค่ะ การดำเนินของกรณีศึกษาในพื้นที่ตำบลแหลมแห่งนี้นะคะ เป็นการดำเนินการแบบบูรณาการค่ะ ระหว่างหน่วยงานราชการนะคะ ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคค่ะ โดยให้เกษตรกรในท้องถิ่นนะคะ มีส่วนร่วมนะคะในการปฏิบัติงานค่ะ รวมถึงดำเนินงานในภาคสนาม ซึ่งจะมีงานวิจัยนะคะ และงานทดสอบการวิจัยที่ประสบความสำเร็จจากพื้นที่อื่นๆเนี่ยนะคะ ซึ่งจะทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจนะคะ แล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยวได้อย่างดีมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ นอกจากปัญหาด้านดินเปรี้ยวนี้นะคะ ก็ยังมีปัญหาในเรื่องของเช่นพวก การระบาดของแมลงศัตรูพืชอีกด้วยเหมือนกันค่ะ เนื่องจากว่าในกรณีศึกษาและการวิเคราะห์สภาพปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นในพื้นที่แห่งนี้นะคะ สามารถนำไปใช้เป็นแนวทางในการปรับสภาพพื้นที่ดินเปรี้ยวจัดในภาคใต้ค่ะ เพื่อใช้เป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรนะคะ และ โดยผสมผสานกับวิถีชีวิตเดิมของคนในท้องถิ่นที่ส่วนใหญ่นะคะ มีการเลี้ยงสัตว์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวัวไก่นะคะ หรือว่าปลาดุกนั่นเองค่ะ ทำให้เกษตรกรเหล่านี้นะคะ สามารถดำรงชีวิตและสามารถพึ่งพาด้วยตนเองได้ค่ะ และนำไปสู่เกษตรกรแบบยั่งยืน การผสมผสานของกรณีศึกษาต่างๆนะคะ ไม้ผลและพืชผักรวมเข้าด้วยกันนะคะ โดยพื้นที่ระหว่างไม้ผลนะคะ สามารถปลูกพืชผักนะคะ หรือว่าเป็นพืชอายุสั้นต่างๆได้ค่ะ เพื่อให้มีประสิทธิภาพนะคะ ในการใช้ประโยชน์จากพื้นที่ให้มากที่สุดนะคะ และตรงนี้เองค่ะ ก็จะเป็นรายได้ในช่วง สองถึงสาม ปีแรกของเกษตรกรนะคะ ที่ ไม้ผลเนี่ยยังไม่ให้ผลผลิตค่ะ